ขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยเอามันผิดตรงไหนอะถ้าคุณไปขยันถูกที่คุณก็รวยเขาก็สอนอย่างนี้อาจารย์
ก็ถูกต้องแต่ปัญหามันคือตรงไหนอ่ะปัญหาคือเราขยันผิดพระพุทธเจ้าเนี่ยเคยพูดไว้ความเพียรผิดเนี่ยไม่ได้ผลอะไรเลยเหมือนเอาไม้สดเนี่ยมาสีไฟอยากได้ไฟจุดไฟไม่ติด
ฟังดีๆนะคุณผู้ชมอีกที
คนอยากได้ไฟใช่ความเป็นผิดอยากได้ไฟอยากจุดไฟให้ติดเอาไม้สดมาสีไฟสีให้ตายก็ไม่มีทางได้ไฟขยันมากเลยนะขยันทำสุดๆเลยแต่ไม่ได้ไฟอีกอันนึงเอาไม้แห้งมาสีไฟหวังได้ไฟย่อมได้ไฟเพราะมันใช้ไม้แห้งเพียรถูกนี่เพียรถูกสำเร็จเพียรผิดไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นในคำความหมายว่าเอ้ยลงทำงานผิดที่10
ความเพียรผิด
ปีก็ไม่รวยถามว่าถูกต้องไหมก็ถูกต้อง แต่คำถามคือเราอย่าไปจมอยู่กับที่เดิมอย่าไปจมปากกับการใช้ชีวิตที่เดิมๆซ้ำๆเราต้องมีความรู้ความสามารถดังนั้นถ้าเราอยู่ที่เดิมที่เนี่ยถ้ามันผิดที่ก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเราเพิ่มศักยภาพของตัวเอง
อืม
เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มความรู้ความสามารถแม้อยู่ที่เดิมก็มีโอกาสรวยได้
อืม อืม
หรือจะขยับขยายออกไปโดยอาศัยความรู้จากที่ที่เดิมที่ไม่รวยนั่นแหละทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จหลังจากนั้นก็ได้
อ่า
หลายคนเนี่ยย่ำอยู่กับที่อยู่หลายปีเราเห็นประสบการณ์คนรวยๆอยู่เยอะๆเขาหาวิธีการประสบความสำเร็จมาเยอะแยะย่ำอยู่กับที่มาตั้งนานแต่วันหนึ่งมันมีจุดสำคัญจุดประกายหนึ่งที่เขาเนี่ยพัฒนาศักยภาพของเขาเพิ่มขึ้นจนเอาอาศัยไอ้จุดเดิมเนี่ยของเขาเนี่ยที่บอกว่าไม่สำเร็จเนี่ย
อืม
มาขยับเปลี่ยนแปลงให้มันสำเร็จได้โดยใช้ที่เดิมของเขาเนี่ยแหละ
อ่า ฮะ
เพราะนั้นคนที่จะรวยหรือจะใช้เทคนิคในการจะใช้คำว่าหลอกลวงหรือล่อลวงคนให้ตัวเองรวยก็ตามเนี่ยมันใช้เทคนิคเดิมๆประสบการณ์ซ้ำๆแต่แรกๆเนี่ยมันยังไม่ประสบความสำเร็จแต่เขาทำซ้ำๆบ่อยๆแล้วพัฒนาศักยภาพตัวเองเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่แต่ใช้ฐานที่เดิมวันหนึ่งเขาก็รวยได้
อืม อ่า
เพราะนั้นธุรกิจเหล่านี้ไม่ใช่ว่าเขาทำแค่วันเดียวแล้วเขาประสบความสำเร็จ
ฮะ
นั่นหมายความว่าเขาย่ำอยู่กับที่ตรงเนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้ว
อ่า
แล้วเขาก็พยายามหาข้อมูลความรู้ต่างๆเนี่ยมาบอกสอนจนวันหนึ่งมันถึงจุดคลิกได้ว่ามันจับจุดทางแล้วว่าเฮ้ยไอคนเนี้ยมันสามารถเอาเรื่องเนี้ยไปบอกได้แล้วมันจ่ายตังค์
ฮะ อ่า
พอเวลามันเริ่มมีประสบการณ์คนเริ่มเยอะขึ้นทีนี้มันก็เริ่มใช้เทคนิคตรงเนี้ยโดยการขยายเป็นมหาภาค
ฮะ
จากทำจุดเล็กๆก็ขยายเป็นจุดใหญ่
เออ
เพราะนั้นหลายคนเลยเข้าใจว่าการที่ทำงานประจำอยู่กับที่เนี่ยไม่มีความเจริญไม่มีความเจริญไม่มีความรวยก็เลยขยับไปเลยไปลงทุนตรงนี้เพิ่มแล้วกันเพราะเขาบอกว่ารวยก็เลยขยับเลยทีนี้
อ่า อ่า อ่า
ประเด็นคำพูดเมื่อกี้ว่าอยู่ที่เดิม10 ปีก็ไม่รวยแต่ขยับที่เดิมจะชิบหายมากกว่าเดิม
เออมันจะชิบหายมากกว่าเดิมถูกไหม
ใช่เพราะขยับผิดที่ไงต่อให้ขยับแต่ขยับผิดที่ก็ชิบหายได้เหมือนกัน
คือถ้าทางธรรมนะเอาถ้าทางคำสอนเลยจริงๆมันจะอิงได้หมดเลย
อืม ใช่
อย่างขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยเนี่ยมันจริงแต่ว่ามันจริงแค่ครึ่งเดียว
อืม ถูก ถูกต้อง
มันควรจะเติมไปด้วยขยันผิดที่และจะต้องไม่ขี้เกียจ
ถูกต้อง
ไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ใช้เงินเกินตัว
ถูกต้องต้องพัฒนาตัวเอง
อย่างเงี้ย ถูกไหม
ใช่
ทีนี้ประเด็นมันก็คือว่าครึ่งหนึ่งใช้คำพูดแล้วขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยอีกครึ่งหนึ่งกลับมาประเด็นเมื่อสักครู่นี้เอาคนมีชื่อเสียงเอาคนนู้นคนนี้มาดึงดูดมันผิดไหมถ้าผมอยากจะรวย
อืม
มันผิดไหมมันผิดไหมถ้าผมอยากจะรวย
ไม่ผิดคนเราทุกคนมีความอยากเป็นที่ตั้งเราอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากประสบความสำเร็จกับทุกคนเพราะทุกคนอยากสบาย
อ่า
ไม่อยากมีใครมีความทุกข์ไม่อยากมีใครอดอยากแต่คำถามคือเรากลับมาดูความสามารถตัวเองก่อนว่าเรามีความรู้ความสามารถในการที่จะเอาชีวิตตัวเองไปรองรับกับการเงินการทองที่ใหญ่โตมโหฬารขนาดนั้นไหม
อ่า เออ
สมมุติเราบอกว่าเราอยากรวยเป็น100 ล้านแต่ความรู้ความสามารถกลับไม่มีเลยประสบการณ์ในชีวิตก็ไม่มีเรียนรู้ใน
เออ
หลักความล้มเหลวความผิดพลาดของคนอื่นก็ไม่มี
เออ
กลยุทธ์ในการคนอื่นโดนหลอกมาตั้งเยอะตั้งแยะเราเคยไปเรียนรู้ไหมว่ากลยุทธ์ของแต่ละคนมันโดนหลอกได้เพราะอะไร
เออ
สุดท้ายเราบอกว่าเราอยากรวยเราไม่ศึกษาอะไรเลยแต่อยากรวยก็เลยเอาอะไรเอาเงินไปถม
ฮะ
เพราะความอยากคือตัณหาของตัวเองพอเวลาไปถมเกิดอะไรขึ้นก็เกิดความกังวะเกิดความวุ่นวายเกิดความลำบากลำบนหน้ากว่าเดิมแทนที่จะหาหนทางในการทำให้ตัวเองเจริญ
อ่า อืม อืม ฮะ
แต่กลับกลายเป็นไปหาหนทางซ้ำเติมตัวเองให้หนักกว่าเดิมเพราะฉะนั้นการที่จะเราอยากรวยไม่ได้ผิดอยากเอาเงินลงทุนแล้วตอบแทนกลับคืนมามากๆไม่ได้ผิดพระพุทธเจ้าเรียกแบบนี้เรียกว่าโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของคนอื่นเขา
อืม อืม
มันไม่ใช่ทรัพย์ตัวเองนะเพราะเราเอาเงินเราเนี่ยไปลงทุน
อ่า อ่า
ก็อยากได้ทรัพย์ของการลงทุนนั้นที่เป็นทรัพย์ของเขาเนี่ยตอบแทนกลับคืนเรา
อ่า
เราลงทุน80กว่าบาทแต่อยากได้กลับมา10,000อย่าลงทุน10,000อยากได้กลับมา1,000,000มันทวีเกินกว่าความสามารถที่ตัวเองทำได้
คือมันผิดหลักความเป็นจริงด้วย
ผิดหลักความเป็นจริงใช่ความจริงพระเจ้าบอกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมคือการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจจะนำมาซึ่งผลของการกระทำที่เราจะได้รับผลของการกระทำนั้นแต่คำถามเอาเงินไปจ่ายผลของการกระทำเราไปทำอะไรไว้บ้าง
ถูกไหมอ่า อืม อ่า
สร้างเหตุในการทำมาหากินยังไงเคยตามดูไหมว่าพอร์ตแต่ละพอร์ตเป็นยังไงรายได้รายจ่ายซื้อของมาจะขายใครได้ไม่ใช่เอาเงินไปจ่ายซื้อของมาเขาบอกเดี๋ยวขายได้ขายใคร
อ่า
ลองมีตลาดรองรับไหมมีช่องทางการจัดจำหน่ายของตัวเองหรือเปล่าคำถามคือเอาเงินไปถมกันเพื่อเอาของมาหวังว่าจะได้ตำแหน่งหวังว่าจะได้คอมมิชชั่นคำถามขายใครของที่มึงได้มามึงขายใครก่อนมึงเตรียมช่องทางในการขายของนี้หรือยังไม่ใช่ซื้อมาแล้วมากองอยู่กับบ้านเนี่ยมันเป็นปัญหาของตัวเอง
ฮะ อ่า อ่า ฮะ
ส่วนอีกคนที่จะขายก็ยัดเยียดอย่างเดียว
อืม
โดยไม่สนใจชาวบ้านเลยว่าชาวบ้านเขาจะเอาของไปขายยังไงเอาของที่ได้มาแล้วเนี่ยเอาไประบายยังไงอีกคนนึงเนี่ยเบียดเบียนอีกคนนึง
อืม
อีกคนนึงเนี่ยไม่มีปัญญาเพียงพอในการที่จะไปรู้เห็นว่าไอ้คนเนี่ยกำลังเบียดเบียนตัวมึงอยู่นะ
อืม
มันโดนทั้งคู่มันเสียหายทั้งคู่แล้วมันก็ วุ่นวายกันทั้งคู่อ่ะ